หันธรรมยังธัมมปะหังสนะสมาทปนาทิวจนาปาทังพนามเส เอวังสวาคาโตภิกขเวมยาธัมโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ อุตาโน เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของความที่หงายแล้ว วิวาโต เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของปิดที่เปิดแล้ว ปากาสิโต เป็นธรรมอันเราตถาคตประกาศก้องแล้ว ชินนปิโลติโก เป็นธรรมมีส่วนขี้ริ้วอันเราตถาคตเฉือนออกหมดสิ้นแล้ว เอวังสวาคาโตโคภิกขเวมยาธัมเม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อธรรมนี้เป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ อาลาเมวาย่อมเป็นการสมควรแล้วนั่นเทียว สัทธาปปาชิเตนะกุลปุเตนะวิริยังอารภิตุง ที่กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธา จะพึงปรารภการกระทำความเพียร กามังตาโจจะนานารุจะอัตถิจะอวสิสตุ ด้วยการอธิษฐานจิตว่า แม้หนังเอ็นกระดูกเท่านั้นจากเหลืออยู่ สารีเรอุปสุสตุมังสโลหิตัง เนื้อและเลือดในสรีระนี้จะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสธาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปรกเมนะปัตตพัง ประโยชน์ใด อันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรความบากบั่นของบุรุษนาตังอปาปุนิตวา ปุริสัสสะวิริยัสสะสันทานังภวิสติติ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรของบุรุษเสียเป็นไม่มี ดังนี้ ทุกขังภิกขเวกุสีโตวิหารติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนผู้เกียจคร้านย่อมอยู่เป็นทุกข์โวกินโนปาปะเกหิอกุสเลหิธัมเมหิ ระคนอยู่ด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย มานันตันจะสัทธังปริหาเปติ ย่อมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อมด้วย อารัฐวิริโยจะโคภิกขเวสุขังวิหารติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขปาวิวิโตปาปะเกหิอกุสเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย มานันตันจะสัทธังปริปุเรติ ย่อมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้บริบูรณ์ด้วย นาภิกขเวหิเนนะอาคัสสปติโหติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลว ย่อมมีไม่ได้เลย อาเคนะจาโคอาคัสสปติโหติ แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศ ย่อมมีได้แล มันทะเปยยามิทังภิกขเวพรหมจริยังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือนมันทายอดโอชาแห่งโคโรส สาธาสัมมุขีภูโต ทั้งพระศาสดาก็อยู่ณที่เฉพาะหน้านี้แล้ว ตัสมาติหาภิกขเววิริยังอารัพทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรเถิดอปัตตัสสะปฏิยา เพื่อการบรรลุถึงซึ่งธรรมอันยังไม่บรรลุ อาณาธิคาตัสสะอาธิคามายา เพื่อการถึงทัพซึ่งธรรมอันยังไม่ถึงทัพอัสสชิกตัสสะสัจฉิกิริยายา เพื่อการทำให้แจ้งซึ่งธรรมอันยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เอวังโนอายัมอัมหากังปัพพชา เมื่อเป็นอย่างนี้บรรพชานี้ของเราทั้งหลาย อาวังกาตาอาวัญชาภวิสติ จากเป็นบรรพชาไม่ต่ำทราม จากไม่เป็นมันเปล่า สัพพลาสอุทารยา แต่จากเป็นบรรพชาที่มีผล เป็นบรรพชาที่มีกำไร เยสังมายังปริพุนชามา จีวรปิณฑปาตาเสนาสนาคิลานปัจจยเพสัชชปริคารัง พวกเราทั้งหลายบริโภคจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และเภสัชของชนทั้งหลายเหล่าใด เตสังเตการะอัมเพสุ การกระทำนั้นๆของชนทั้งหลายเหล่านั้น ในเราทั้งหลาย มหพลาภวิสันติมหานิสังสาติ จากเป็นการกระทำมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนี้ เอวังหิโวภิกขเวสิกขิตพังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทำความสำเนียกอย่างนี้แล อาตัทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ ซึ่งประโยชน์แห่งตนก็ตาม อาละเมวะอัปปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแล้วนั่นเทียว เพื่อยังประโยชน์แห่งตนให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทปารัทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ ซึ่งประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นก็ตาม อาละเมวะนัปปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแล้วนั่นเทียว เพื่อยังประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทอุภายทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หรือว่า เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ ซึ่งประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายก็ตาม อาละเมวะนัปปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแล้วนั่นเทียว เพื่อยังประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายนั้นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทอีติดังนี้แล